สวัสดีจ้าพบกับกินเที่ยวพาเพลินจ้า วันนี้พ่อได้กุ้งมานะคะตกกุ้งนะคะไม่ได้ซื้อนะคะนี่กุ้งตก เดี๋ยวเราจะมาทำการย่างกันนะจ๊ะ ย่างกุ้งย่างกุ้งอุ้ยดูดิยังสดๆอยู่เลย ยังไม่ได้นับเลยว่ากี่ตัว ได้กี่ตัวเนี่ย
โอ้ยเยอะเลย
นับนับยัง
ไม่ได้นับก็คงใส่ใส่เลยใส่ไม่รีบใส่เลย
อืมรู้แต่ตัวมันไซส์โอเคนะทุกคน เนี่ยไซส์เนี้ย ขอจับก้ามมันก่อนเดี๋ยวมันจะกัดฉัน มันจะหนีบมือค่อย เอามันหนีบมือกันแล้วเห็นไหม เดี๋ยวเราจะย่างกุ้งกีนะคะวันนี้เราจะไปย่างกุ้ง <laughs> กำลังทำเตาอยู่ ตัวใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยโอ้ ไอรอบที่แล้วแม่แกงส้มไปทุกคนที่แม่ลงไปอ่ะ เดี๋ยวนี้แม่จะย่างให้กินนะย่างให้กินกินกัน หนึ่ง เดี๋ยวนับกันเดี๋ยวค่อยนับตอนที่เตาก็แล้วกันเพราะว่าตอนนี้มันนับได้เพราะว่าแม่ไม่งั้นเอาถาดมาให้แม่หน่อยก็ได้ถาดข้างล่าง จะได้นับทีละตัวเลย นะทุกคนเดี๋ยวแม่นับ รอบก่อนนะได้ แปดตัว รอบก่อนได้แปดตัว เดี๋ยวมาเรามาดูรอบนี้กัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า โอ้ สิบ สิบเอ็ดทุกคนสิบเอ็ดตัวทุกคนอุ้ยเลิศ สิบเอ็ดตัวนะทุกคนสิบเอ็ดตัว แล้วไซส์เขาแบบดูดิใสๆเนี่ย ซาซิมิได้ไหมเนี่ย โอ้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 ดิ้นดิ้นดิ้นอย่าอย่าดิ้นน้องน้องน้องอย่าดิ้นน้อง ตัวใสๆอย่างนี้ซาซิมิได้เลยไหมกุ้งก้ามกรามเขาเรียกกุ้งก้ามกรามเนาะทุกคนเนาะ ซาซิมิไหม ซาซิมิสักสองตัวไหมกินกับ กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ด ดูดิใสๆเลยนะทุกคนเนี่ยใสๆสดๆเลย ซาซิมิสักตัวไหม
ล้างก่อน
แม่สักซาซิมิสักสองตัวไหมจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ด
ได้เพราะมันปรุงสด
ใช่ไหมเออเดี๋ยวแม่ชิมให้ดูนะทุกคนเดี๋ยวแป๊บนึงแม่ไปจัดการล้างกุ้งก่อนนะเดี๋ยวแม่มาชิมให้ดูสัก สักสองตัวเนาะ พ่อได้สิบตัว
สิบเลย
เออ
กินกุ้งอย่างดีเลยอะเจ้าของใหม่
สิบตัวดูดิทุกคนไซส์ เดี๋ยวแม่จะซาซิมิสักสองตัวอุ้ยอุ้ยดูมันหนีบแม่อุ้ยตายแล้วดีนะดูนี่ไอ้ก้ามตัวนี้หนีบแม่
เจ้าของใหม่ บริการดีมาก
เดี๋ยวแม่ไปเตรียมซาซิมิให้ชิมเดี๋ยวแม่ชิมเองซาซิมิสักตัวหนึ่งตัวหนึ่งแล้วกันไม่กล้ากินว่ะ ขอกินสักตัวหนึ่งกินตัวนี้แล้วกันเนาะ
แม่ก็ผ่าเป็นซาซิมิแล้วก็ไฟ burn เขามีไฟ burn ให้เอาวะ
ไม่เป็นไรย่างเอา เดี๋ยวสักครู่นะทุกคนเดี๋ยวแม่จะมาจิ้มจิ้มซีฟู้ดซาซิมิให้ดูอ่ะแป๊บนึงไปจำความสะอาดเรียบร้อยก่อน นี่ค่ะทุกคนนี่เตาย่างแม่เราจริง อันนี้ ของจริงนะจ๊ะทุกคน นี่ พ่อ <laughs> พ่อเอาเข้าตรงกลางก่อนแล้วค่อยแยก พ่อดูมันหนีบนี่ดิ
อืม
เออเอาเข้าตรงกลางก่อนแล้วก็กิ้งไปกิ้งมาก่อนแล้วค่อยทำเออเชฟ ครับ นี่เราจะมาย่างกุ้งสดๆเลยนะทุกคน อันนี้แม่ไว้ซาซิมิสองตัวนะทุกคนนะแต่หัวมันแม่จะเอาไปเอาไปย่างนะแม่จะกินแต่ตัวลองดูครั้งหนึ่งครั้งหนึ่งในชีวิตยังไม่ได้ยังไม่เคยลองกินซาซิมิตัว กุ้งกำกามตัวใหญ่นะ เออค้างไว้ อ่ะเอาเข้าไปแล้วก็ค่อยกดไว้เดี๋ยวแม่เอาขึ้นให้ ไม่ดราม่านะทุกคนนะเพราะมันคือ แนวกินแนวอยากเอออ่ะจับไว้กดไว้ อืม
อืม
<laughs> สดจริงๆ ใครบอกไม่สดยกมือขึ้น
เสร็จหนีบเตาอีก
อัน อันนี้ไม่จับไว้
เฮ้ยหนีบมือ
หอมแล้วอะ
หอม
เฮ้ยตัว
เอ้ย แม่มีน้ำแข็งน็อกไหม แม่พอก่อน ดิ้นไม่ทัน
เดี๋ยวแม่ให้จับ จับไว้ดิหนีบไว้ ไม่เดี๋ยวแม่ฝั่งนี้แม่จีบเองพ่อจับสามตัวนี่ อย่าอย่าน้องอย่าอยู่ใจใจเย็นใจเย็นใจเย็น
แม่ดึงผมออก ที่ก้านเนี่ย
โอ้โหทุกคนเหลืองแล้วดูดิ สิบตัวคูณพ่อไปสองชั่วโมงได้สิบตัวเลยนะจ๊ะทุกคน มีของมาต้อนเมีย ผัว นิสัยบดี ขี้งอน มีของมาต้อนเมีย สิบโต
อืม บิน
โอ้ย ขอโทษขออภัยทุกคน ทุกคน <laughs> น้ำเก๊กฮวยอะ โอเค น้ำเก๊กฮวยจ้ะทุกคน
เอาไปตั้งเตาอย่างนี้เลย
เก๊กฮวย เราจะกินกับน้ำจิ้มอันนี้นะคะทุกคน นี่ จิ้มซีฟู้ด แต่มันไม่มีพริกเขียว เอาพริกแดงนี่แหละ แซ่บคือกัน ลูกสาวเดี๋ยวอยู่ในห้องค่ะ เดี๋ยวค่อยสุกแล้วค่อยเรียกออกมากิน กุ้งย่างย่างกุ้ง เดี๋ยวสิ้นเดือนเราไปแคมปิ้งเราก็จะเอาใช้เตาตัวนี้นะคะทุกคนนะ ใช้เตาตัวนี้แหละไป แคมปิ้งสิ้นเดือน เดี๋ยวจะถ่ายคลิปมา ให้ดูกันนะจ๊ะ บรรยากาศแคมปิ้ง ก็คือว่าแคมปิ้งพ่อเขาชอบตกปลาก็จะตกปลาด้วยค่ะทุกคน ไปแคมปิ้งที่แบบที่ตกปลาด้วยอะค่ะ เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศสิ้นเดือนแคมปิ้งมาให้ดู มาให้ชมกัน หอมมากทุกคน อยากให้อยู่ตรงนี้ หอมจริงๆจ้ะ
ได้อะ
ใจเย็น เรามาฟั่มลงไปนะคะพ่อ ไม่เอาร่วงแล้วนะ เพราะว่า ไอ้ตรงนี้ไม่เป็นไรค่ะ เอา เอาแค่ข้างๆก็พอ ใช่ ตรงกลางไม่เป็นไร เพราะว่าถ้ามันสุกก็คือมันสุกทั่วเลย ขอให้แบบซ้าย ไอ้ข้างซ้ายขวา สุกก็โอเคแล้ว ไหนมาโชว์ดิ มาโชว์กล้องดิ ตัวใหญ่อะ อ้าว ตัวไหนใหญ่สุด ตัวนี้ ตัวนี้ อ่า ตัวนี้ใหญ่สุด ยังไม่สุกเลยค่ะ แผนก แผนกปิ้งนะคะ แผนกย่างค่ะเนี่ย บ้านเราอยู่ อ่า คอนโดอยู่ชั้นสามนะคะทุกคน คอนโดเราอยู่ชั้นสาม ดูรีวิวบรรยากาศนะคะ ก็จะเอาแบบนี้เลย ย่างกันอย่างนี้เลยนะจ๊ะ เดี๋ยวซาซิมิแม่กินอีกคลิปหนึ่งนะทุกคนนะ ซาซิมิ ซาซิมิแม่ไว้สามตัวทุกคน นี่พ่อบอกว่า ถ้าจะกินก็คือลองชิมครั้งแรกนะ ซาซิมิกุ้งก้ามกราม ไม่เอาไปสามตัวแล้วกัน ไหนๆก็ลองแล้วเดี๋ยวสิ้นเดือนค่อยถ่ายพยาธิเนาะทุกคนเนาะ ไม่ว่ากันเนาะ รอบที่แล้วพ่อไปตกได้ แปดตัวนะคะทุกคน ห้าเอ้ยหกเจ็ดแปดตัว รอบนี้ได้สิบตัวนะคะ โอ้ ไปทีก็ไม่เกินสองชั่วโมงค่ะ แต่พ่อบอกว่ามีโปรโมชั่นด้วย สี่ชั่วโมงจ่ายสาม ใช่ไหม
ใช่ชั่วโมงใจสาม
สี่ชั่วโมงจ่ายสามเดี๋ยวถ้าวันหลังถ้าแม่ไปด้วยแม่ก็จะถ่ายคลิปมาฝาก
แล้วก็มีจับเบอร์ด้วยถ้ากุ้งเราจับถ้าได้เป็นตองก็จะได้รางวัลได้ได้ได้เบ็ดมาอีกคัน
ตอนนี้พ่อได้แล้วนะ
ได้เบ็ดมาคันนึงเบ็ดกับกุ้ง
วันนี้เขาเอาเอาเอาไปชั่งใช่ไหม
ใช่ได้สองจุดสองสองจุดสองเลขเบิ้ลได้คันเบ็ด
ได้สองจุดสอง พ่อได้คันเบ็ดมาคันหนึ่งทุกคน วันนี้พ่อไปตก ได้คันเบ็ดมา
เกินคุ้มละ
หนึ่งคัน เกินคุ้ม
พันสามร้อยกว่าบาท
<laughs> เดี๋ยวคันไหนเอาไปให้เอามาให้แม่ดูสิ เดี๋ยวแม่ย่างต่อ เอาเดี๋ยวอ่ะ ไหนไปดูเอามาอวดทุกคนสิ วันนี้พ่อไปตกกุ้งสองสองชั่วโมง มีคันเบ็ดได้ด้วย จับมีได้รางวัลมาด้วยนะทุกคน ได้รางวัลเป็นคันเบ็ดด้วย ไหน นี่ค่ะทุกคน นี่เด้อ
เห็นว่า
เนี่ย อันนี้คือตกได้จริงใช่ไหมเนี่ย
ใช่
โอ้ ได้ตัวนี้มา
ในสองจุดสองเลขเบิ้ล
เอา เอากุ้งเราไปตก เอากุ้งเราไปชั่ง
ขอกุ้งเราไปชั่ง
แล้วเราก็เลยได้ตัวนี้มาทุกคน
ขึ้นสองจุดสองมันเป็นเลขเบิ้ลถ้าไม่ได้เบิ้ลไม่ได้
อ๋อ เก่งจังเลย
ข้าวของเราใหญ่ นะไอไอคนที่มาบริการเราอะผู้ชายอะ คุยกับพ่อดี พี่คนเนี้ยสีมือเนี่ยดูดิมาถึงกันวัดเอาวัดเอาขึ้นเอาขึ้นเอาโหเขาก็ดึงเยอะเอาเยอะเอา
เออถ้ามันได้อย่างนั้นนะมันก็โอเคนะ
เยอะเอาเยอะเอาเลยแล้วกินดีมากอ่ะ
อันนี้อัน อุ้ยตัวนี้ตัวใหญ่ นี่นี่แม่ตัวนี้ตัวใหญ่แม่เอาเข้ากลางแล้ว เพราะว่าตัวนี้มันเริ่มจะสุกกันแล้ว
อืมสุดอะ
อ่ะเดี๋ยวแม่เอาเอาเอาถาดถาดถาดเออนี่เอานี่ นี่บ่าน่ากินกว่าเยอะเรียงได้สวย นี่สุกแล้วตัวหนึ่งทุกคน สุกแล้วจ้ะหนึ่งตัวนะจ๊ะ กุ้งเผาของแม่ มือนี่ผัวข่อยเอากุ้งมาต้อน สุกแล้วหนึ่งตัวนะจ๊ะทุกคน นี่นะหนึ่งตัวนะจ๊ะ โอ้ ไฟแรงไปไหมเนี่ย
ไม่แรงมันมีนาน
นี่ไง ข้างนี้ เกือบไหม้เลยนะจ๊ะทุกคน เกือบไหม้ ตัวเล็กๆมันจะสุกง่าย
ไฟมันจะแรงตรงริม
หรอ
ใช่เพราะนั้นอยู่ริมเลยไม่ อยู่ริมต้อง
ไม่หรอก มันแค่นี่เฉย
ไม่เหรอ
ไม่ไหม้หรอก แค่มันนี่เฉย เอาหัวมันทางออก เออ เอาหัวออก เอาตัวเข้า เพราะว่า เราจะได้ เพราะว่ากลางๆใช่ไหม หอมมากเลยทุกคน ขอบอกเลยจ้ะ หอมจริงๆนะ หอมหลายค่ะ อ่า ได้แล้ว ได้อีกหนึ่งตัวแล้วจ้ะทุกคน กุ้งเผาตัวตัว อีกนิดนึง อีกนิดนึงข้างนึง อีกนิดนึง แม่เพิ่งกลับ จะเอาข้างนี้ไหม เอาข้างหลังไหม นี่ทุกคน ตัวนี้ตัวใหญ่มากเลย ตัวนี้ตัวใหญ่จริงๆเลย พ่อเอากุ้งมาต้อนแม่ ภาษาอีสานเอามาต้อนแปลว่าเอามาฝากเลยทุกคนเลย พ่อคะผ่อนไฟหน่อยค่ะ ไฟมันแรงเกิน เอาแบบดีๆเลย ดีๆแบบดีเลยดีๆเยอะเลยอะ โอเค อันนี้ไม่ได้ใช้นานแล้วทุกคน แล้วแม่ซื้อมาหลายอย่างมาก เตาย่างก็ซื้อ เตาปิ้งย่างก็สองอันสามอันแล้ว อันนี้คือแม่จะเอาไปแคมปิ้งด้วยสิ้นเดือน สิ้นเดือนแม่จะไปแคมปิ้งที่ไหน เดี๋ยวติดตามกันด้วยนะจ๊ะทุกคน รับรองว่าทุกคนต้องชอบแน่ๆนอนเลย ตัวใหญ่ สักหน่อย อ่า ให้มันให้มันตรงนี้สักหน่อย ให้มันช่วงหัวช่วงตัวเนี่ยสักนิดนึง เกรียมนิดนึง ตัวเนี้ยแม่ว่าเนี่ย ตัวเนี้ยเกือบได้ละ อืมอืม นี่ซาซิมิของแม่แม่จะชิมดูครั้งแรกในชีวิตนะ กุ้งกล้ามกราม เอาตัวไหนขึ้น มา ขึ้นมาได้เลย ขึ้นมา มา ตัวนี้เนาะ ทุกคน ตัวนี้เราจะเอาขึ้นแล้ว ตัวที่สองอะจ้ะ อย่ากู้กู้ย่าง นิดนึง เผื่อจะแคป แคปลง ลงไลน์ก็ ทุกคนนี่มาและจ้ะ เต็มจานอันเนี้ยทุกคนกุ้งย่างกุ้งกุ้งย่าง กับน้ำจิ้ม ซีฟู้ดเด้อนี่ โอ้เสียดายบ่มีวาซาบิเนาะบ่มีวาซาบิถ้ามีวาซาบิแซ่บกว่านี้ โอ้ดูสิทุกคนทุกคนน่ากินไหม ไปจ้ะ โอเคค่ะเก็บบรรยากาศย่างกุ้งหลังบ้านมาฝาก หอมๆสดๆเลย ไปจ้ะบ๊ายบายจ้า